I've got an itch I can't scratch, I'm
สวัสดีนะครับ เมืองทองทีวีของเราพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่ Jetts Fitness ที่ห้างคอสโมเมืองทองธานีนะครับหนึ่งใน partner ที่ให้การสนับสนุนสโมสรเมืองทองของเราในเรื่องอุปกรณ์การออกกำลังกายนั่นเองนะครับ ทุกครั้งที่เราทำการแข่งขันในบ้านนะครับ จะมีพี่ๆจากทาง Jetts Fitness เนี่ยไปตั้งบูธนะครับ เพื่อแนะนำโปรโมชั่นดีๆสำหรับแฟนคลับกิเลนผยองที่สนใจในการที่จะออกกำลังกาย ต้องการจะบิวอัพร่างกายให้รูปร่างดีสุขภาพดีนะฮะ แล้วก็จะได้มีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลกันเต็มอิ่มยังไงล่ะครับ ถ้าสุขภาพกายดี สุขภาพจิตใจดีนะฮะ โอ้โห ทุกอย่างมันจะดีตามมาเป็นเงาตามตัวเลยล่ะครับคุณผู้ชม วันนี้นะครับคุณผู้ชมโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้โค้ชดานโยเซียกานะครับ ก็ให้นักเตะทำการฝึกซ้อม สอง เวลาด้วยกันนะครับ ช่วงเช้าก็มาที่ Jetts Fitness นี่แหละครับ ก็แบ่งนักเตะออกเป็น สอง กลุ่มนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมากันทีเดียวรอบเดียวเนี่ยจะเป็นจำนวนปริมาณที่มากเกินไป ไม่เหมาะสำหรับการออกกำลังกายในช่วงภาวะโควิด สิบเก้า แบบนี้นะฮะ ก็เลยแบ่งนักเตะออกมาเป็น สอง กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกๆก็จะมีเอ่อพี่ๆ senior ประคองน้องๆ junior บางคนนะฮะ ก็นำโดยพี่เอี้ยงธีรพลเยาะเย้ยนะครับ
Myself, I never fake it. Seen too many once, I so they get famous. And when I say the truth, most really can't take it. In spite of everything I've been through, I'ma make it. Fake friends, but on my downfall is toxic. Day one started to outlaws for profit. No, all I do is write verses, no talking. All I do is put the work in, no option. This was everything I ever wanted. Created a legacy off of me, just being honest. And the fake ones hate, but it's all to no avail. They wanna see me lose, but you know I never fail.
ใช้เวลาในการ training ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับในส่วนของฟิตเนสนะฮะ หลังจากนั้นกลุ่มที่ สอง ก็เดินทางมาที่ Jetts Fitness ครับ ก็จะเป็นกลุ่มนักเตะพี่ๆ senior แล้วก็นักเตะต่างชาตินั่นเองล่ะครับคุณผู้ชม ก็ใช้เวลาในการ training ไม่แตกต่างกันนะครับ ประมาณสัก หนึ่ง ชั่วโมงกว่าๆนะฮะ แต่ถ้าเกิดน้องๆคนไหน อยากจะเพิ่มอยากจะเติมต่อพอจบคอร์สของโค้ชพีเนี่ยก็อยู่ Jetts Fitness ไปได้ยาวๆเลยนะครับ เพราะเดี๋ยวช่วงเย็นก็จะมีการ training การฝึกซ้อมณสนามมาวินกันอีกนะฮะ เป็นการเตรียมความพร้อมโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกที่เราจะบุกเยือนโปลิศเทโรนะครับในวันอาทิตย์ที่ หก มีนาคมนี้ต้องบอกว่ามีแต่เกมยากๆแล้วครับ หลังจากนี้ที่สโมสร Muangthong United ของเราต้องลงสนามนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าโค้ชมาริโอนักเตะกิเลนผยองจะพยายามเก็บแต้มให้ได้เยอะที่สุดในช่วงไม่กี่นัดที่เหลือหลังจากนี้เป็นต้นไปนะฮะเพื่อทำอันดับตารางให้ดีกว่าที่เป็นอยู่ณตอนนี้นั่นเองแหละครับ
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative. I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show 'em what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let 'em win, I'll take a stab. I wanna chase a bag, I wanna weigh, I can change all the things I lack. I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch.